สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงงานผลิตกันรอยเคฟล่ารถยนต์ เก้าเก้าสองแปด ครับ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการ คิว ซี ชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเราทำงานกันยังไงนะครับผม ชิ้นงานที่ขึ้นลายเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ในตะกร้าแบบนี้นะครับผม รอตรวจสอบให้ คิว ซี นะครับ เดี๋ยวจะไปดูครับผมจะ คิว ซี ไปพร้อมกันเลย นี่ครับ ลายแบบนี้นะครับ นี่ ลายแบบนี้นะครับ ที่อื่นคัดขายครับ เขาเสียดายครับผม ที่นี่คัดทิ้งครับ ตรงนี้มีรอยนิดนึง อ่าโอเค เช็ดออกครับผม อ่าอย่างนี้ ผ่าน อ่าไม่ผ่านแล้วครับ เห็นลายนี้ไหมครับ พูดได้คำเดียวครับ ที่อื่นคัดขายที่นี่คัดทิ้งครับ ให้ดูทุกขั้นตอนการผลิตครับ ไม่มีอะไรหมก ไม่มีอะไรเม็ดทั้งสิ้นครับผม สำหรับลูกค้าที่ต้องการความเชื่อมั่นความมั่นใจนะครับ มีที่นี่ที่เดียวแหละครับ คุณลูกค้าที่กล้าให้ดูในระดับนี้นะครับ ดูทุกกระบวนการทำงานของเรา อยู่กันแบบญาติมิตรพี่น้องครับผม ขายของตรงปกไม่มีจกตาครับ อ่ะ อย่างนี้ผ่านครับ งานร้อย อ่ะ มาดูชิ้นต่อไปครับ อ่ะ นี่ครับ เจออีกแล้วครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้ครับ ส่วนที่เสียหายโรงงานเรารับไว้เอง ลูกค้าไม่ต้องมาแบกรับกับเราครับ แบบนี้ไปไหนครับ คัดทิ้งครับ
เรียกกันเป็นทุนไม่ต้องสู้พวกกระจอกแต่กระจายมีปัญหากับพวกกูตั้งแต่งานตัวที่ทำไม่ต้องเจออย่างรู้จักไม่